Get lost in the work that you gotta do to be someone better you can grow.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกับป่าน Thaiyangyont กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยเรามีรถสายลุย แล้วเป็นรถที่แบบดูค่อนข้างโอ่อ่าอลังการ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้เลย Ford Raptor นะคะ ซึ่งเป็นรถที่ค่อนข้างนิยมกันมาก ๆ ในปัจจุบันเนื่องจากลุคที่ดุดัน แล้วก็ไม่ค่อยเกรงใจใครเท่าไหร่นะคะ ตามคอนเซปต์ของ Ford นะคะ วันนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยได้เข้ามาติดตั้ง bed rack กับทางร้านไทยยางยนต์นะคะ ซึ่งก็สวยงามมาก โดยข้างบนของตัว bed rack นะคะ สามารถใส่เป็น roof tent ของ TJM ได้นะคะ ก็ยังติดตั้งเป็น side panel นะคะ สามารถยึดจับอุปกรณ์ต่างๆ ได้หลายอย่างเลยทีเดียว และที่สำคัญมีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือ Tools Box นะคะ ที่ลูกค้า add on ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ก็ใช้งานง่าย ๆนะคะ บิดกุญแจเปิดนะคะ ซึ่งมันก็จะเปิดขึ้นมาแบบเป็น soft open อย่างนี้ขึ้นมานะคะ เป็นช่องที่สามารถใส่อุปกรณ์ต่างๆ เสริมเพิ่มเติมได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็สามารถพับปิดง่าย ๆ มันเป็นงานที่แบบดูเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะมาจากแบรนด์ TJM นะคะ ซึ่งลูกค้าสายลุยคนนี้ก็ชอบอยู่แล้วของออสเตรเลียนะคะ วัสดุเนี่ยผลิตมาจากเหล็กอย่างดีสีดำด้านนะคะ เป็นแบบเนื้อ matte การรับโหลดของ rack ตัวนี้นะคะ สามารถรับโหลดสูงสุดขณะรถจอดนะคะ ได้ 400 กิโลกรัมนะคะ ทาง TJM เนี่ยก็เคลมว่า bed rack เนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักสูงสุดในขณะรถวิ่งนะคะ ได้ 200 กิโลกรัมนะคะ ก็ถือว่าคงทนแข็งแรงมากๆนะคะ จากการที่เขาทดสอบสมรรถนะสวยงามนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริง ดูค่อนข้างดุแล้วก็แบบ match กับรถก็ทำให้ลุครถเนี่ยลุยมากขึ้นนะคะ ลูกค้าท่านใดมีความสนใจที่จะแต่งรถสายลุยแต่งรถ เตรียมไปเที่ยวป่า เตรียมไปเที่ยวภาคเหนือ เตรียมเข้าเขาอะไรเงี้ยเข้ามาดูอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมทางร้านเราได้เลยนะคะ ทางร้านเราเนี่ยก็พร้อมติดตั้งที่ร้านเลย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานไทยยางยนต์ในการสร้างสรรค์ผลงานสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Starts again, it takes me back to beginning. A cycle I be spinning. That's why I'm alive and I fight every minute to be worthy. I can't quench this thirsty. I'm motivated, but I never get worried. I have faith I can win any journey. I just have to put my head down and keep working. I love conquest, I love progress. I feel so blessed that I get to reinvest all my time into doing what I love. It took a long time, but now my work is my drug.